CAB 4 1.9 S Auto แต่งซิ่งแล้วจะเท่ขนาดไหนไปดู ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง ISUZU 4U นะครับกับตูนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตูนอยู่ที่ Isuzu นครหลวงสำนักงานใหญ่พระราม2นะครับ วันนี้มีรถรอส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นอะไรนะครับ ก็ตอนนี้ตูนอยู่กับเจ้า CAB 4 1.9 เกรด S นะครับเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ยูโร4นะครับก็ต้องบอกว่ารถเหลือน้อยมากๆแล้วเครื่องยนต์ยูโร4นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีด้วยกันนะครับ มีสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่ 771,000 แล้วก็จะมีสีบรอนซ์เงินกับสีเทาแลมโบนะครับ จะบวกเพิ่มอีก 7,000 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้มีแต่งอะไรพิเศษกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของเจ้าตัว CAB 4นี่กระจังหน้า 2 ชั้นนะครับ สีดำเงาตัดด้วยสีเทา ต้องบอกว่าสวยมากนะ เป็นเอกลักษณ์ของตัว S เลย ต้องบอกว่าจริงๆโฉมนี้ต้องบอกว่าขายดีมากๆนะครับในรุ่นเกรด S นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยก็คือราคาที่ย่อมเยาวจับต้องได้เนาะ ออกรถใช้เงินน้อยแล้วก็ผ่อนสบายนะครับในส่วนของไฟหน้านะครับต้องบอกว่าเกรด S ก็คือเป็นตัวเริ่มต้นเนาะไฟหน้าก็ยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับยังเป็นตัวหลอดอยู่นะครับส่วนในไฟตัดหมอกเนี่ยก็เดิมๆเนี่ยยังไม่มีมาให้นะครับแต่เราสามารถที่จะ add-on เพิ่มได้นะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะครับก็รวมๆด้านหน้าเป็นไงหล่อกันไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับถัดมาที่ด้านข้างนี่ด้านข้างต้องบอกว่าคันนี้พิเศษกว่าเดิมๆแน่นอนต้องบอกว่าเดิมๆของเขาเนี่ยนะครับตัว Cab 4S เนี่ยนะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ 15 นิ้วนะครับคันนี้ก็ลูกค้าแบบโอ้โหพี่ล้อกระทะมันไม่เฟี้ยวอ่ะ จัดล้อแม็กไปเลยขอบ 18 นิ้วนะครับก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับเป็นล้อใบพัดนะครับ RTS นะครับดีไซน์ของเขานี่ค่อนข้างจะสวยเลยเป็นสีดำนะครับตัดด้วยนะครับก้านสีแดงแบบนี้นะครับต้องบอกว่าสวยมากนะครับมาที่ขนาด 9 นิ้วนะครับตัวนี้ออฟเซ็ต0นะครับต้องบอกว่าล้อคันนี้ไม่ค่อยล้นเท่าไหร่กำลังดีกำลังดีนะครับมาพร้อมซีรีส์ยางนะครับ24545นะครับขอบ 18 ด้านหน้าแล้วก็275 40นะครับสำหรับด้านหลังนะครับต้องบอกว่าตรงนี้ลูกค้าก็สามารถจะเลือกได้หมดเลยนะครับจะเอาดุมสีอะไรน็อตล้อ ข้อเบรกสีอะไรนะครับเราจัดให้ได้หมดนะครับคันนี้ก็คุมโทนอยู่ที่สีแดงทั้งหมดเลยนะครับเป็นไงเดี๋ยวพามาดู fitment กันหน่อยนะครับคันนี้ก็มีสเต็ปการโหลดอยู่ที่หน้า 2 นิ้วนะครับหลัง 3 นิ้วนะครับต้องบอกว่าเน้นใช้งานเน้นใช้งานนะครับคันนี้นี่พิเศษนะครับลูกค้าอยากได้แบบเบ้ามือจับแบบโครเมียมนะครับตัวนี้ก็เบิกศูนย์ให้เลยนะครับติดตั้งให้พร้อมเรียบร้อยนะครับทั้ง4นะครับ4บานเลยนะครับตัวนี้นะครับฟิล์มติดตั้งเรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มเกรดเซรามิกนะครับมีรับประกันให้ทั้งหมด 7 ปีนะครับนี่ขาดไม่ได้นี่ตัวคิ้วกันศาสตร์นะครับจัดไปเลยนะครับพร้อมแม็ก liner นี่แข็งแรงสุดๆอันนี้ก็คือบอกว่าของแถมครบๆจบเลยจุกๆนะครับมาที่ด้านท้ายนี่ ด้านท้ายของเรานะครับ ต้องบอกว่าเกรด S นะครับก็ยังเป็นไฟท้ายแบบธรรมดาอยู่เนาะยังไม่ได้เป็น LED นะครับในส่วนของตัว กันชนด้านท้ายนะครับตัว S ก็ยังไม่มีเนาะเดี๋ยวลูกค้าก็จะมีไปติดตัวค้ำท้ายด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นไงรวมๆหล่อขนาดไหนนะครับดูให้จบนะคลิปนี้เดี๋ยวมีโปรโมชั่นเด็ดๆแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อที่ภายในกันครับ ก็มาดูกับเจ้าภายในของตัว Cab 4 1.9 เกรด S กันบ้างเป็นไง ตัวเริ่มที่ดูไม่เริ่มเลยนะบอกว่าออปชันก็ให้มาครบสมราคาเลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้มาหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้นะครับ ทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้นะครับระบบไหนก็ตามนี่ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ไม่ต้องมานั่งเสียบสายอยู่เหมือนตัวก่อนๆแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนี่เป็นพวงมาลัยดีไซน์แบบ 3 ก้านก็ต้องบอกว่าค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็ยังมีตัวปุ่มนะครับ multifunction ที่คอย control หน้าจอ 8 นิ้วตรงกลางด้านนี้นะครับ ในส่วนของแอร์นี่ยังเป็นแอร์แบบ ออโต้มือหมุนอยู่นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นตัวเริ่มเนาะแล้วก็นี่พิเศษนะครับ ลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยเคสนี้นะครับ บอกว่า หนูขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้นี่จัดไปเกียร์ออโต้นะครับออโต้ของเราก็เป็นออโต้แบบ Tiptronic นะครับเป็น2ระบบเลยนะครับในตำแหน่งเกียร์ D เนี่ยตบเข้าหาตัวผู้ขับเนี่ยสามารถทำเป็น manual ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าใช้งานเป็นนี่ขับสนุกมากๆนะครับนะฮะ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของภายในนะครับตัวคอนโซลนี่ก็ยังเป็นตัวพลาสติกอยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นพวก soft touch นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับ ทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวพวกคอนโซลข้างประตูเรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าเป็นไงกว้างขวางนะนี่ผมขับอยู่ในตำแหน่งก็คือว่าห้องโดยสารก็คือกว้างขวางเลยตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปบอกโปรโมชั่นกันหน่อยครับอ่ะก็มาฝากโปรโมชั่นกันหน่อยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเป็น Cab 4S ตอนนี้นะครับเครื่องยนต์ยูโร 4 นี่ยังมีรถยังพอมีรถอยู่บ้างนะครับสำหรับใครที่สนใจรีบจัดเลยนะครับ ก็อย่ามาบอกโปรกันนะครับคันนี้แต่งเสร็จสรรพแบบนี้เลยนะครับ พร้อมล้อแม็กล้อแม็กเนี่ยลูกค้าสามารถจะเลือกลายได้นะครับ ตัวน็อตตัวยางพวกนี้สามารถบอกสเปค มาได้หมดเลยนะครับ อยากโหลดจัดทรงเท่าไหร่ตูนจัดให้ได้นะครับ ออกรถเพียง 39,000 บาทนะครับคันนี้นะครับได้แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ หล่อๆ แบบนี้ไปเลยนะครับ ก็คันนี้ก็มีการตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ ก็ลูกค้าออกรถไปน่าสามารถใช้งานได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ ลูกค้าท่านใดที่เห็นและสนใจนะครับ ก็สามารถจะคอมเมนต์มาที่คลิปนี้ได้เลย แล้วก็ใครที่ดูมาถึงจนจบและยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะก็อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ